เบเรียลเขาคืออุลตร้าแมนผู้ทะนงตน และใฝ่หาพลังอันยิ่งใหญ่โดยที่ไม่สนใจสิ่งใดสิ่งหนึ่ง นอกจากตัวของเขาเองเท่านั้น และในวันนี้ทาง tokufo เราจะพาทุกคนไปรู้จักกับร่างต่างๆของเขากัน มาเริ่มกันด้วย Early Style ที่ปรากฏตัวครั้งแรกใน Ultraman Galaxy The Movie กำเนิด Ultraman Zero ในปี 2009 อุลตร้าแมนเบเรียลเขาคืออุลตร้าแมนผู้มากความสามารถ และยังเคยเป็นสหายร่วมรบกับอุลตร้าแมนเคนหรือปัจจุบันรู้จักกันในชื่อของเจ้าพ่ออุลตรา ทั้งสองเป็นผู้ยืนหยัดต่อสู้ในมหาสงครามดาวอุลตราที่ต้องรับมือกับมนุษย์ดาวเอ็มเพลอร์แต่หลังจากที่จบสงครามไปเบเรียลก็ได้รู้สึกหลงใหลในพลังของเอ็มเพลอร์และเคนผู้เป็นเพื่อนรักก็ได้รับตำแหน่งผู้บัญชาการสูงสุดของหน่วยพิทักษ์อวกาศไป เบเรียลผู้หยิ่งในศักดิ์ศรีจึงหลงผิดคิดขโมย Energy Core หรือพลังงานหลักของพลาสมาสปาร์คไป แต่แล้วในที่สุดเขาก็ไม่สามารถทนต่อพลังอันมหาศาลได้ และถูกเนรเทศออกจากดินแดนแห่งแสงไป ท่ามกลางอวกาศอันว่างเปล่านั่นเอง เบเรียลก็ได้ถูกเรบัตมนุษย์ต่างดาวผู้ที่เคยเป็นผู้ปกครองจักรวาลสิงร่างเข้า จนทำให้เขากลายเป็นอุลตร้าแมนแห่งความชั่วร้าย หรือก็คือที่มาของร่างเลโอนิกที่เราเห็นกันในปัจจุบัน เรโอนิกปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตร้าแมนกาแล็กซี่ The Movie กำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่ในปี 2009 หลังจากเบเรียลได้ถูกเรบัตเข้าสิงไป นั่นก็ทำให้เขามีสายเลือดเลโอนิกไหลเวียนอยู่ภายในตัว และมันก็ช่วยเสริมพลังให้กับเบเรียลอย่างมหาศาล และหากเขาจับคู่กับสุดยอดอาวุธอย่างกิก้าแบทเทิลไนเซอร์ที่สามารถควบคุมเหล่าสัตว์ประหลาดได้นับร้อยตัว นั่นก็ยิ่งทำให้เขาแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีก และถึงแม้ว่าร่างนี้จะเคยแพ้ซีโร่ในร่างธรรมดามาก่อน แต่เบเรียลก็ได้ขัดเกลาฝีมือของตน และฝึกใช้กิก้าแบทเทิลไนเซอร์อย่างเชี่ยวชาญ จนสามารถทำให้เขาเอาชนะอันติเมตซีโร่ได้ เบริลโดราปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตร้าแมนกาแล็กซี่ The Movie กำเนิดอุลตร้าแมนซีโร่ในปี 2009 ร่างนี้เกิดจากสัตว์ประหลาด 226 ตัวรวมร่างเข้าด้วยกัน และเบเรียลก็เปรียบเสมือนสมองของเบริลโดราที่คอยควบคุมเหล่าสัตว์ประหลาด เบริลโดราคือสิ่งมีชีวิตที่แข็งแกร่ง และมันก็เกือบจะชนะในการต่อสู้กับเหล่าอุลตร้าแมนมาแล้ว แต่ทว่ามันก็ได้ถูกเรเจาะระบบเข้าไปในกิก้าแบทเทิลไนเซอร์ทำให้เหล่าสัตว์ประหลาดทั้ง 226 ตัวหลุดออกมาจากการควบคุมได้ นั่นจึงทำให้ซีโร่สามารถเข้าไปโจมตีเบเรียลที่แกนกลางของเบริลโดราได้สำเร็จ
手に入れるのだ。その野望、俺が叩き潰す。
ไคเซอร์เบเรียลปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตร้าแมนกาแล็กซี่ The Movie เบเรียลจักรพรรดิทมิฬปี 2010 ก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าร่างนี้เนี่ยไม่เชิงนับว่าร่างนะ แต่เป็นเพียงแค่การเปลี่ยนรูปลักษณ์ไปเพียงเล็กน้อยเท่านั้นสำหรับร่างนี้หลังจากที่เขาได้พ่ายแพ้ให้กับซีโร่ไปในครั้งแรก เบเรียลก็ได้กลับมาอีกครั้งหนึ่ง พร้อมกับกรงเล็บและดวงตาสีแดงฉาน และมีรอยแผลเป็นที่บริเวณดวงตาที่เกิดจากฝีมือของซีโร่ สำหรับพลังของไคเซอร์เบเรียลนั้น ถือว่ามีพลังที่สูงกว่าครั้งก่อนเป็นอย่างมาก โดยที่เขานั้นไม่จำเป็นต้องมีกิก้าแบทเทิลไนเซอร์เลย
そんな技効かねえな。
อาร์คเบเรียลปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตร้าแมนกาแล็กซี่ The Movie เบเรียลจักรพรรดิทมิฬปี 2010 เมื่อเบเรียลได้ดูดซับพลังมรกตของชาวเอสเมรันดา มันทำให้เบเรียลกลายเป็นสัตว์ประหลาดขนาดยักษ์ผู้มีพลังอันมหาศาล และเขาก็ยังมีลำแสงอันทรงอานุภาพอย่างอาร์คเดเซียมที่สามารถยิงดาวให้ระเบิดได้ภายในครั้งเดียว แต่สุดท้ายท้ายสุดแล้วเบเรียลก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับอัลติเมทซีโร่ไป
久しぶりだな。会いたかったぜ。
ไคเซอร์ดาร์กเนสปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตราซีโร่ไฟ Part 2 เบเรียลที่กลับมาอีกครั้งหนึ่งได้สวมเกราะปีศาจอาร์เมอร์ดาร์กเนสหรือเกราะของเอ็มเพลอร์โดยผู้ใดก็ตามที่สวมเกราะนี้คนนั้นจะได้รับพลังอันมหาศาลแต่ถ้าแข็งแกร่งไม่มากพอก็อาจจะโดนเกราะครอบงำเองได้แต่ทว่าเบเรียลนั้นก็สามารถสวมใส่มันได้โดยไม่ถูกครอบงำ แต่สุดท้ายไคเซอร์ดาร์กเนสก็ได้พ่ายแพ้ให้กับอัลติเมทซีโร่ไป แต่ทว่า
なんだなんだこれは。
หลังจากไคเซอร์ดาร์กเนสที่พ่ายแพ้ให้กับอันติเมตซีโร่เบเรียลก็ได้ทำการสิงร่างของซีโร่จนเกิดเป็นซีโร่ดาร์กเนสนักรบแห่งความมืดผู้มีพลังอันมหาศาลที่สามารถโจมตีสมาชิกอันติเมตฟอร์สซีโร่ให้ตายได้ในการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว แต่แล้วเบเรียลก็ได้แพ้ให้กับจิตใจอันแรงกล้าของซีโร่ที่ต้องการจะปกป้องสิ่งที่ตนรักจนทำให้ซีโร่กลายเป็นร่าง Shining Zero และสลัดเบเรียลออกจากร่างไปได้ หลังจากนั้นเบเรียลก็ได้ไปอัปเกรดพลังของตัวเองกลับมาอีกครั้งในซีรีส์อุลตร้าแมนจีดและยังได้ลูกน้องคนใหม่ชื่อเคและเคก็เป็นผู้ใช้ไรเซอร์ในการแปลงร่างเป็นร่างสัตว์ประหลาดหลอมรวมโดยเหล่าร่างฟิวชั่นไรส์ของเบเรียลนั้นจะมีดังนี้สเคลโกโมราเกิดจากการฟิวชั่นไรส์ระหว่างแคปซูลของโกโมราและเลดคิง ทันเดอร์คิลเลอร์เกิดจากการฟิวชั่นไรส์ระหว่างแคปซูลของเอเลคิงและเอสคิลเลอร์ เพดาเนียมเซตตอนเกิดจากการฟิวชั่นไลส์ระหว่างเซตตอนและคิงโจ คิงกาแลกตอนเกิดจากการฟิวชั่นไลส์ระหว่างแคปซูลของคิงโจและแกแลกตอน มากะมากะอาร์คเบเรียลเกิดจากการฟิวชั่นไรส์ระหว่างอาร์คเบเรียลและมากะโอโรจิ สตองโกโมแรนเกิดจากการฟิวชั่นไลส์ระหว่างโกโมราและไทแรน เบมซีดเกิดมาจากการฟิวชั่นระหว่างเซตตอนและเบมสตาร์ เบอร์นิ่งเบมสตาร์เกิดจากการฟิวชั่นระหว่างเบมล่าและเอิร์ธตอน คิเมราเบรอสสำหรับร่างนี้เบเรียลใช้มันเพื่อออกโรงเองโดยการใช้แคปซูลของไฟคิงจากอุลตร้าแมนกิงกาเอสและโซกร่างที่2ลาสบอสในอุลตร้าแมนไกอา อาโทเชียสร่างขั้นสุดท้ายของเบเรียลร่างนี้เกิดจากการใช้แคปซูลของดาร์คลูกิเอลและมนุษย์ดาวเอ็มเพอเรอร์นอกจากนี้เบเรียลได้ใช้โมเลกุลคาเรลันดูดกลืนพลังงานของอุลตร้าแมนคิงจากทั้งจักรวาลและใช้อวัยวะสตรอมแปลเปลี่ยนให้เป็นพลังงานด้านลบทำให้เบเรียลอาโทเชียสมีพลังที่ร้ายกาจที่สุดเท่าที่เคยมีมา
貴様の泣き叫ぶ声を聞いてやる。
แต่สุดท้ายเบเรียลก็ได้เสียโมเลกุลคาเรลันไปและส่งผลให้เบเรียลอาโทเชียสเสียพลังของอุลตร้าแมนคิงไปด้วย เบเรียลตัวปลอม ปรากฏตัวครั้งแรกในอุลตร้าแมนไทกะซีรีส์อุลตร้าแมนปี 2019 โดยหลังจากเบเรียลได้ตายไป ก็ได้มีเซลล์ของอุลตร้าแมนเบเรียลกระจัดกระจายอยู่ในตลาดมืด และเบเรียลตัวปลอมนี้ก็มีลักษณะเหมือนกับอุลตร้าแมนเบเรียลเป็นอย่างมาก เพียงแค่มีเขาและกรงเล็บที่เป็นสีเหลืองเท่านั้น
私に任せろ。
ในช่วงปี 2020 ก็ยังคงอยู่ในช่วงฉลองครบรอบ 10 ปีอุลตร้าแมนซีโร่อยู่ และในปีนี้ก็เป็น 10 ปีของหนังอุลตร้าแมนซีโร่เบเรียลจักรพรรดิทมิฬอีกด้วย เรามารอดูกันดีกว่าว่าเบเรียลจะกลับมาโลดแล่นบนจอทีวีอีกหรือเปล่า จริงๆคิดว่าก็น่าจะมีแหละเนาะ เอาละฮะ วันนี้ก็ต้องขอจบเพียงเท่านี้ ไว้พบกันใหม่ในคลิปต่อไป สวัสดีครับ